สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดเตางอยนะครับ มาซื้อเครปกันทุกคน นี่ ทำใหม่ๆ บรรยากาศวันนี้ วันนี้มาเร็วมาก ใส่ไข่ด้วยนะครับ เป็นของโปรดเบียร์เลยนะครับ เครปชอบกินมาก ตอนนี้กำลังตีไข่นะครับทุกคน อืมใส่ไข่มาแล้ว โอ้ อืม ตอนนี้มาที่ตลาดเตางอยครับ มาซื้อกับข้าว แวะซื้อเครปนะครับ อืม ตอนนี้ใส่พริกเผาไปแล้วนะครับ หมูหยอง หอมมากเลย อืม ตามด้วยซอส อืม เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้ว อืม ครับ มาแล้วนี่ ไป เอ๊ะ พี่นัทหาย ยี่สิบบาททุกคนถูกมาก
สิบสามบาท
อะไรพี่
ฮะได้อันเดียวเนี่ย
อืมกินไหม้
โอ เดี๋ยวแบบกินนิดเดียว
กินกันก็ได้
นะ
ที่ได้มีเกี๊ยวกุ้งไง
อ่ะมีเกี๊ยวกุ้งแล้วไง
เออ
นี่ปลาหมึกกรอบเอากุ้งด้วยไหม เอาไหมกุ้งอ่ะ
กุ้ง ไม่เท่าไหร่
ฮะ
พอแล้วมีแล้ว
พอละ
อืม
เพื่อจะไปดูหนมครก
พักเลยได้สะ
ผักซื้อแล้ว
โอเค
เอาอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูนู้นกันไป
ไป
บ้านเรามีข้าวเหนียวแล้วเนาะ
คนนี้ยังหลายเลย ถั่วเด้
ถั่ว
เอาใส่ยังถั่วนะ
ยัง เก็บถั่วไป
มาจากไหนครับ
ไปใส่ไอ้นี่ใช่ไหม ตามข้าวปุ้นเจ้าอ่ะ
เออ
ก็จะไปหา อ้อนุ่นประตูอยู่นู่น
ปลาทูเนี่ยเออปลาทูเนี่ยแมน ยี่สิบ ไป ปลาทูปลาทูปลาทู ทูทู
ห้าบาทห้าสิบบาทสามสิบบาท
ตัวง่ายๆอ่ะ
นี่ อันนี้
ห้าสิบบาทนะ แมนพอเลยเดี๋ยว
ของเค็ม กิน เลยค่ะ
โอเค
ซื้อเข่งใหญ่แถมแข่งเล็กแข่งเล็กบ้าง
อืม
ฮะ ไม่แถมหนูบอก
เครปน่ากินอืม
กินบอกเค้กอ่ะ
บ่เขียนตู้เย็นเลยมันบ่เบิดเลย
หมดแล้ว
โอ้มีแถมด้วยด้วย
แถม
ครับ
จ้า โอ้มาวุจ้าค่ะ โอ้ยพูดเล่นนะเอาจริงเลยเนี่ย
อืม
เรียกกินปะ
บ่บ่บ่ปานใด
ไปอย่างมันอ่ะ
นี่น้องเค้กไปเร็ว
นมโค
ๆอืมน้ำโคก เร็วเสียแล้ว เอาเร็วเร็ว
จะแวะบ้านน้ำไหม น้ำชอบกิน
แวะอย่าบ้า
ที่หนูเอาแผงมันกด สองกล่อง เอารวมเลยนะ ใช่หนูอยากได้มันร้อน
อืมเอาตัวนี้ป่ะ
มันกรอบได้เสียงไหม
โอ้ต้องตัด
ตัดเอา
ว่าเป็นกล่องเลย
กระบะสี่สิบ เอออย่าลืมลืมใส่ตะกร้าโอ้ยบินบินบิน ใส่ตะกร้าก็บินบิน
อืม น้ำครกทำใหม่ๆเลยนะครับ
นึกว่าให้สี่สิบแล้วจะให้แบงค์พันคืน อันนี้ครับ หาเห็ดฟางให้เจ้าบ่ได้ เอาบ่น้ำเต้าหู้เอาวะ
บ่แล้ว บ่บ่
เอาไปกินกลางคืน
อืม โอ้นี่เขาตัดเป็นเศษนะ โอ้กล่องหนึ่งนี่ต่อต่อถาดหนึ่ง
ใช่ สองกล่องสองกล่องหนึ่งถาด
อ๋อ อ๋อ กล่องละสี่สิบบาทยี่ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ๋อ
กล่องละสี่สิบแม่ค้ายิ้มเลยอ่ะเบียร์เอ้ย
เอาเออเอาจากกล่อง
เอาสองกล่อง
สองกล่อง
อืม เอาไปฝากพ่อพระเอกมาหนึ่งกล่อง
อืม กินเบิดเด้อ
ไป ฮะ หมดเอ๊ะ
โอเค
อ้าวพี่นกกล่องหนึ่งค่อยกล่องหนึ่งไปบ้านนาบ่
เออ ไปอยู่บ้าบางทีสี่โมงไหม
ไปปะ เราสิบโมงเราเราต้องไปเราไปบ้าน
เตะบอล
เจอกันทั้งวันแล้ว
อืม
ให้หนมครก ให้หนมครกได้ปลาทู เดี๋ยวเราจะไปแวะเอาผัก
อ่า
งานก็จะทำขนมครกก็จะเอาใครจะมากินก็มาเต่างอยเด้อ
ไป ไป
ไหนพี่ขอเปิดดูหน่อย ไหนอะนี่ รวมนี่เอาไปแล้วได้ภาพแล้วไปรถ
ไป
ไป เอาอะไรอีกอะ
เหลืออะไรทีนี้ครบไปเลยนี่
ครบแล้วบอก
เหลือ ผักนี่พี่ชอบกินตัวนี้พี่ ซื้อไปกินตอนแรกก่อนนะ
เนี่ยอะไรบอก
แม่น
เขาเรียกอะไร
อันอันเจ้าแบบ
ปากหม้อ
เอาเอาใส่ไข่อันหนึ่งครับ